ค่ะ อันที่หนึ่งนะคะเมื่อวันเสาร์ที่4พ่อครูได้พูดถึงเรื่องของการที่ทางมหาเถรสมาคมแล้วก็พ่อครูพูดถึงคำว่าไม่ขอตอบใดๆเนี่ย คือคำนี้แบบ มันเป็นอมตะอะค่ะพ่อท่าน
เป็น the great word อยากจะเรียกว่าอย่างนั้น เท่ๆไม่ใช่ big word นะ great word
ค่ะ คือฟังทีไรก็กี่ครั้งกี่ครั้งก็รู้สึกว่าทึ่ง
big word นี่แปลว่าคีโม
ค่ะ
great word นี่แปลว่า
ค่ะ
คำยิ่งใหญ่
ค่ะเพราะท่านค่ะก็อีกข้อหนึ่งค่ะพระพุทธเมื่อวานนี้ค่ะพ่อครูพูดถึงเรื่องว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนให้คนสาวกเนี่ยเป็นอรหันต์แล้วอรหันต์ที่ต่อโพธิสัตว์นี้ใครจะสอนคะ
อรหันต์ที่ต่อจากโพธิสัตว์ใครจะสอน
เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนแค่
ครับ คำนี้ก็น่าคิดนะ จริงๆไม่ใช่
รู้เองก่อน
พระสมณโคดมนี่สอนเฉพาะพระอรหันต์เพราะท่านเองท่าน แม้อาตมาก็เอาแถมหน่อยก็แล้วกันอจินไตยนิดหน่อย คือพระสมณโคดมเนี่ย เป็นพระพุทธเจ้าที่ผ่านปัจเจกสมณะเป็นปัจเจกสัมภาสมมาสัมพุทธมาเยอะ ท่านปรารถนาเป็นพระ พุทธเจ้าองค์ที่ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าองค์สมณโคดมจึงเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลย ท่านจึงมี มาฆบูชาครั้งเดียวเล็กนิดเดียวครั้งเดียวแล้วคนน้อยเดียว เพราะมาสอนคนที่โง่ที่สุดชั่วที่สุดได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วเก่งกว่า ถ้าคนที่มันฉลาดว่าจะสอนยากอะไรแล้วก็ท่านก็มีมาฆบูชา100 ครั้ง พระพุทธเจ้าบางองค์มีมาฆบูชายิ่งมีมาฆบูชา100 ครั้งมีอะไร มันก็ยิ่งแสดงว่า
ปัญหาน้อย
ปัญหามันน้อยมันก็ได้มากไม่มีปัญหาอะไรจะว่าจริงๆแล้ว
ท่านสมณะ
พระพุทธเจ้าที่ยิ่งมีมาฆบูชามากครั้งเลยสู้พระพุทธเจ้าที่มีมาฆบูชาน้อยครั้งอย่างพระสมณโคดมในครั้งเดียวเพราะฉะนั้นท่านไม่มีปัญหาเลยท่านสอนแค่นี้ท่านจะสอนแค่ ไม้ไม้กับมือเดียวอรหันต์เท่านั้นนอกนั้นท่านไม่เอา ที่ถามว่าแล้วใครจะสืบทอดก็ไปมีทั้งพระโพธิสัตว์ทั้งพระพุทธเจ้าแต่ละองค์แต่ละองค์ขึ้นมาต่อเชื้อ ในยุคพระพุทธเจ้ามาต่อเชื้อในยุคที่พระโพธิสัตว์จะมาต่อเชื้อพระโพธิสัตว์ก็พระพุทธเจ้าไม่ใช่องค์เดียวเนี่ยพระโพธิสัตว์แต่ละองค์ ถ้าเกิดกับพระพุทธเจ้าไม่รู้กี่องค์กี่องค์กี่องค์พระโพธิสัตว์นะ บางคนจะสงสัยทำไมอ่ะ ใช่ไหม
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ ซ้อนกันอยู่ในนี้เยอะแยะ
ผมเคยจำได้ว่าพระท่านเคยตอบมาครั้งหนึ่งในยาคล้ายๆนี้ พระท่านบอกว่า พอเป็นบรรลุอรหันต์ใหม่ๆแล้วคุณจะรู้เองว่าจะต่อโพธิสัตว์ยังไง
คุณบรรลุอรหันต์ก่อนเถอะคุณจะรู้ว่ามันโอ้โหมันน่าลองนะ
รู้เองเลยล่ะ
มันน่าลอง
ค่ะ
มันจะรู้เลยเป็นอรหันต์แล้วบอกเอ้ยทุกข์มันก็ไม่มีความรู้มันก็น่าศึกษา มันโอ้ดีนะเพราะผู้ที่บรรลุอรหันต์แล้วไม่ตั้งจิตเป็นโพธิสัตว์นี่น้อยกว่าน้อยนัก มีสมศรีสี บรรลุปั๊บ
หายเลย
ตายทันทีนั่นก็แล้วไปเถอะ นอกนั้นส่วนมากเราตั้งจิตเป็นโพธิสัตว์แทบทั้งนั้นแหละ น้อยน้อยมากที่จะไม่ศึกษาไม่ต่อ เหมือนคุณไปเจอเพชรนะ ไปเจอเพชรแล้ว ได้เพชรแล้วเม็ดเดียวไปเถอะเกิดเลิก ถ้าคุณไปค้นโอ้โหไปในบ่อนี้มาเจอเพชร ได้เพชรมาแล้วคุณจะได้เม็ดเดียวรีบหนีเลย ใช่ไหม รีบหนีเลยเหรอ
มักน้อยสันโดษหรือเปล่า
ว่าโหดีไม่ดีก็จะค้นจนกระทั่งเฮ้ยมันไม่มีอีกแล้ววะ <laughs> รับรองจะค้นอยู่เป็นไม่รู้กี่วันกี่เดือนกี่ปีนั่นแหละใช่ไหม
ค่ะ
โอเคข้อสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายค่ะ อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวนะคะคือเวลาที่เราแบบ ปฏิบัติธรรมแล้วเพ่งเพียรแล้วมันมีสภาวะมากๆคือเจริญนะคะพ่อครูค่ะเวลาเราติดขัดอะไรเนี่ยมันติดขัดบางหัวข้อธรรมอะไรเงี้ยบางทีก็ไปเปิดบางทีก็เจอพ่อครูตอบมาหรือบางทีไปเปิดหนังสือมันก็เจอเอาหน้านี้อะไรประมาณนี้พอพ่อครูว่ามันเป็นเพราะอะไรคะอันนี้
อ๋อ เอาละความบังเอิญไม่มี
โอเคขอบพระคุณค่ะ
<laughs> ความบังเอิญไม่มีก็ ทุกอย่างถ้าเผื่อมันลงตัวสิ่งนั้นก็คือเป็นบารมีของเราเป็นสิ่งที่เราควรจะ เป็นอย่างนี้เนาะผมจะเห็นหลายๆคนจะมีลักษณะอย่างที่ คุณทองแก้วเขาพูดเนี่ยใช่ไหม ใครเคยมีไหมสภาวะเนี่ยมัน ทำไมมันพบเลย <laughs> มันจริงนะมันจริงแต่อย่าไปตีขลุมเอาง่ายๆนะเดี๋ยวจะหลงตัวเอง